Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. Today we are gonna watch interesting video about Thailand. Urgent! Cambodia suffers a humiliating defeat. Foreigners slam them as terrible, unbearable, a blatant imitation of a Thai, <laughs> Thai viral trend. Shameful. Promoting a wall with such a thoughtless idea. This is so funny. These comments are so funny. Oh my god. This is gonna be very interesting video. We are gonna watch it from ARC T V YouTube channel. Thank you my friends for this video. Maybe after um, Bangkok City Challenge, uh, Cambodia tried to copy this challenge. They are trying to copy it, right? Okay, this is gonna be very interesting. Let's start the video.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาคุยกันต่อเนื่องนะครับจาก อี พี ที่ผ่านมาทำเรื่องราวของเขมรโกรธเนี่ยแล้วก็ไปโจมตีชาวเกาหลีนะที่ไปแต่งชุดไทยเต้นชุดไทย แล้วก็รวมถึงต่างชาติด้วยนะครับ กับเพลง
Okay.
Bangkok City ของกระแต ซึ่ง เพลงนี้โด่งดังและเป็นไวรัลไปทั่วโซเชียลนะฮะมีคนเต้นตามเป็นแสนเป็นล้านนะคือถ้ายอดคนที่ทำตามขนาดนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าไวรัลในแพลตฟอร์มในแอปต่างๆ
Bangkok City Challenge.
จนเขมรตาร้อนฮะเรียกได้ว่าอิจฉากันเลยทีเดียว
Beautiful. Ooh.
เกาหลีที่เป็นไอดอลนี่เขาก็งงครับ เป็นคุยอะไรวะเนี่ยแปลเป็นภาษาอีสานกับเป็นแมงอยู่นี่พอกูรวยตี พอมึงรวยตี ไปไหนก็จะได้หาเช่าชุดใส่อยู่นั่นนะเราก็ต้องใส่ชุดที่เราชื่นชอบนะฮะประเทศที่เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วมีความสุขเขมรก็เหมือนเป็นไฟลนก้นครับ
Okay.
ไม่เชื่อไปดูได้เขมรออกมาทำตามเต็มแพลตฟอร์มเลยตอนนี้ ซึ่งส่วนตัวมองว่ามันน่าเกลียดฮะจริงๆแต่ละประเทศก็มีซอฟต์พาวเวอร์ของตัวเองนะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์
Okay. Okay.
แต่ว่าเขมรมันดูไม่มีเอกลักษณ์อะไรเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะแต่งชุดไทยนะฮะ และที่น่าเกลียดไปกว่านั้นเนี่ย บางคนน่ะถึงกับใส่เพลง Bangkok City ลงไปไม่รู้เจตนาอะไร เจตนาจะว่าเราแบบเป็นฝั่งที่ไปก๊อปปี้นะ จริงๆ บางท่อนตัดตัดคำว่า Thailand ออก แต่มาเจอคำว่า Bangkok City หรือฟังไม่ออกหรืออะไรยังไง ใช้เพลงไทยนะครับ แต่แต่งชุดไทยนะ แต่ใส่ธง เขมรอะไรเงี้ยเจตประสงค์คือ
Thai dress. Oh no.
อะไรเจตจำนงคืออะไร
Oh no.
กะปั่นหรือยังไงนะฮะดูพวกนี้ฮะ
Oh no.
มันเคลมเป็นความภาคภูมิใจของเขมรโคตรทรพี คือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะ มันเกิดจากผู้ใหญ่ ของเขมรเนี่ยแหละมันไฟลนก้น
This is so sad. Oh no.
คือก่อนหน้านี้ก็มีการแบบเรียกร้องอ่ะ เห็นแล้วทนไม่ได้ ฮุนเซนนั่นแหละบอกว่าต้องการพัฒนานะ
I, I think they don't have anything themselves. They, they, they must have something from their own culture. But why they are copying? Why they are copying Thai dress? They, they can make, they can create their own culture. But no, They just want to copy everything. This is so sad. Okay.
เพราะว่ากังวลเกี่ยวกับอนาคตของเขมรจำนวนผู้สูงอายุก็เยอะขึ้นแล้ว คือมันไม่มีผู้ที่จะแบบสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมให้ชาตินี้แข็งแกร่ง แต่แกเลือกที่จะส่งเสริมให้เยาวชนของแกมาทำเช่นนี้มาก๊อปชาวบ้านแบบนี้เลยมันน่าละอาย
Okay.
ไปดูบุพเพสันนิวาสเยอะคลั่งแล้วก็อยากมีอยากเป็น อยากได้อยากมี แต่บางคนมันก็รู้จักประยุกต์คือของเรามีเยอะแล้วล่ะนะครับนะพลาดแบบนี้แต่เบิ่งมันเห็ด เห็ดแมงหยองอยู่นี่บอกเลยไม่ปังครับ แล้วก็โดนชาวต่างชาติเนี่ยถล่มเยอะเลย วันนี้เราจึงจะพาไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติต่อคอนเทนต์ของเขมรครับ ที่พยายามหาเพลงที่เหมาะสม แล้วก็แต่งตัวแบบนี้ตามกระแสของ
Okay.
Bangkok City ต่างชาติเขามองสิ่งนี้ยังไง นี่ครับ ฉันคิดว่านี่คือชุดประจำชาติของเขมรนะหยิบยกตัวอย่างครับ ไม่ใช่ชุดที่แกใส่นะความคิดเห็นต่อมานี้บอกว่า ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนชุดไทยดั้งเดิมนี่ฮะเครื่องแต่งกาย
Thank you for support Thai traditional dress. Okay, this is so funny. This is so funny.
ประจำชาติของเขมรมีลักษณะดังนี้ หากเป็นเครื่องแต่งกายของเขมรจะเป็นดังภาพนี้นะครับ
Sampot.
อย่าหลงประเด็น ส่วนคอมเมนต์คนต่อมานี่บอกว่าสร้างไทย แต่เป็นหยังคือมักยางตามหลังไทยเออคนลาวนะเกลียดไทยทำไมถึงชอบทำตามไทย คอมเมนต์ต่อมานี่บอกว่า ดูเหมือนว่าพวกเขาจะลอกเลียนสไตล์การแต่งตัวอีกแล้วสินะ เมนต์ต่อมาบอกว่าฉันมีเชื้อสายไทยและเวียดนามอยู่ในตัวฉัน ฉันอาจจะไม่ใช่คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ฉันเรียนและเติบโตที่ประเทศไทยตั้งแต่เด็ก ฉัน
Okay, th- this must be Vietnam, right? This is a Vietnam comment and it writes Thai one hundred percent.
จึงเข้าใจวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศ ฉันจะต่อต้านทุกสิ่งที่ขัดกับค่านิยมของไทยนี่ฮะ
Whew.
คนลาวบอกว่าไทยทำอะไรก็ทำตาม คือของลาวเนี่ยเขาก็ทำตามนะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็น original นะเขาก็ใส่เพลง Bangkok City นี่แหละ แล้วบางคนเขาก็เล่นแบบลาวแลนลาวแลนเอิงเอ้ยอะไรเงี้ยเออเราก็ไม่ได้ไปซีเรียสนะเนี่ยคนลาวคนต่อมาบอกว่าทำไม่เป็นทำไมไม่ถามเนี่ยคนอินโดบอกว่าช่วยด้วย ฉันหลงทางมาตรงนี้ได้ไง คอมเมนต์คนต่อมานี่บอกว่าก๊อปปี้ไทยฮะเวียดนามฮะบอกว่าเมื่อฉันชอบดูละครไทยนะฮะนี่ฮะอยากเป็นคนไทยและคิดเองไม่ได้ เลยตามไทยตลอด เม้นต่อมาคนลาวบอกว่าทำไมคุณถึงชอบลอกเลียนประเทศอื่นล่ะ ถ้าคุณอยากเห็นอะไรที่เป็นแบบไทยแท้ๆทำไมต้องไปที่เขมร แน่นอนว่าต้องมาที่ประเทศไทยนี่ฮะ
Yeah.
Amazing Copy นะฮะเม้นต่อมาครับชาวจีนบอกว่าชุดไทยนี่มันสวยจริงๆนะพูดในคลิปของเขมรนะนี่ฮะการที่ใส่ชุดอื่นไม่ได้ทำให้ฉันโด่งดังเท่านี้นะครับเม้นต่อมาฮะคนลาวฮะมาถล่มอีกครับว่าชุดไทย สวยมาก กูเป็นคนลาว กูยังดูออกเลยเนี่ยเราชื่นชมความพยายามของคุณที่อนุรักษ์การส่งเสริมเครื่องแต่งกายของไทยและวิธีการทักทายแบบไทยนะครับ เออพวกนี้มันแต่งตัวเหมือนนางงามเขมรที่ไปโชว์ที่เวียดนามเลย ที่แบบใส่ส้นสูงส้นสูงอะนะประชันหน้ากับนางงามไทย ตอนนั้นอย่างอนาถเหมือนกันนะฮะ ไปตายอนาถที่เวทีเวียดนาม เขาบอกว่าดีนะไม่ใส่โซ่ตรวน เมนต่อมาของอินโดบอกว่าฉันกลัวกัมพูชาจังเลย เมนต่อมาฮะของชาวต่างชาติท่านหนึ่งบอกว่า บางทีเขมรควรหันมาให้ความสำคัญกับการยกระดับประเทศของตัวเองให้พ้นจากความยากจนเสียก่อน เมนต่อมาครับ แค่แต่งตัวชุดไทยหลังจากดูละครไทยจบ แล้วก็อ้างโดยไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อะไรเลย เมนต่อมาครับ เห็นต่างครับบอกว่าคุณอ้างทุกอย่างในประเทศไทยต้นฉบับมาจากอินเดีย เมนต่อมาครับ เรื่องทั้งหมดนี้จะไม่เป็นปัญหาเลย
Cambodia.
ถ้าพวกคุณเปลี่ยนคำว่าคัดลอกเป็นคำว่าได้รับอิทธิพลจาก เมนต่อมาครับ สิ่งนี้ทำให้แคนโบเดียกลายเป็นตัวตลก
Yeah.
เมนต่อมากล่าวว่า ในขณะที่ประเทศอื่นๆ มีชื่อเสียง กัมพูชาบอกว่าทุกอย่างนั้นเป็นของพวกเราทุกคน เมนต่อมาครับ รอการบังคับใช้กฎหมายลิขสิทธิ์นะฮะถ้าใช้ได้คงใช้ไปนานครับ
Copyright.
เพราะว่าก๊อปกันมายาวนาน ตั้งแต่เสกโลโซ ยันไหมไทย ประเทศไทยเจอมาแล้ว เมนต่อมากล่าวว่า ชาวเขมรโกหกชาวเขมรเอง เมนต่อมาครับราวกับว่าทั้งสองประเทศอยู่ติดกันจะมีอะไรหลายอย่างคล้ายคลึงกัน เมนต่อมาครับต่างชาติบอกว่าบอกตรงๆทำไมคนถึงเถียงกันเรื่องไร้สาระ เมนต่อมาบอกว่ากัมพูชาไม่รู้จักวิธีการไต่ระดับล่างจนถึงระดับสูงความคิดเห็นท่านต่อมาครับมองสิ่งนี้ว่าไทยและกัมพูชานะฮะเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเป็นเรื่องปกติที่ประเทศเพื่อนบ้านจะส่งอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของกันและกัน
Okay.
มันก็ส่งโพดคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แต่ก่อนพวกเขาอาจจะเคยคิดทำมาแล้ว แต่พอเห็นไทยประสบความสำเร็จกับ Bangkok City พวกเขาก็พยายามทำตามไม่ต้องเข้าใจอะไรยาก
Yeah. Copy.
มีการลอกเลียนกันอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาครับ นครวัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งเดียวในประเทศหรือไม่ ต่างชาติดูแล้วข้องใจครับว่ามันมีคนหนึ่งนะที่แต่งชุดแบบแม่หญิงการะเกดแล้วก็ไปเดินอยู่นครวัดนะฮะภาพตัดไปตัดมาอย่างกับไปหลายสถานที่ สุดท้ายจบที่นครวัดเหมือนเดิมฮะเขาก็เลยถามนี่เองอยู่ที่นครวัดมันมีที่เที่ยวที่เดียวเหรอเขมรก็เลยมาตอบโต้ครับบอกว่าเรามีมากมาย แต่เราจะแสดงให้คุณเห็นนครวัดประเทศของเรา ที่คุณไม่เคยมีมาก่อน ต่างชาติก็เลยมาบอกว่าจะดีกว่านี้ถ้าพวกเขาใส่ชุดประจำชาติของตัวเองและนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆนอกจากนครวัด เพราะมันทำให้ดูเหมือนว่ากัมพูชาไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยจริงๆ เมนต่อมาครับ มาจากฝรั่งเศสบอกว่ายายคนนี้คลั่งไคล้ชุดไทยสุดๆไปเลย <laughs> เมนต่อมาครับเขมรข้องใจฮะทำไมถึงเอาจะถามว่านครวัดเป็นสถานที่เดียวในกัมพูชาหรือเปล่า พวกเขา
This girl is looking very beautiful, by the way. Uh, I, I I only wish that she could use their own dress, their own cultural dress, not Thai dress. She could be very beautiful with their own cultural dress from their history, if they have one. <laughs> But yeah, she she is beautiful girl. I I wish that uh, she could use their own um, country dress, not copy.
ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางหลักคืออะไร เราพยายามโปรโมทนครวัดให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะถ้าสถานที่หลักดัง สถานที่อื่นๆก็จะดังตามไปด้วย เม้นต่อมาต่างชาติก็บอกอีกว่าขออภัยถ้าทำให้เสียใจนะ แต่นั่นเป็นสถานที่เดียวที่คุณสามารถแสดงภาพได้หรือเปล่า ที่อื่นไม่ปลอดภัยใช่ไหม ฉันเห็นอาคารนั้นปรากฏขึ้น หก ครั้งเลยทีเดียว และนี่แหละคือเรื่องราวของเขมรนะครับ แชร์กันให้รู้ทั่วกัน คือหลายคนไปเห็นแล้วล่ะนะเขมรทำคอนเทนต์แบบนี้ แต่ไม่มีต่างชาติสักคนที่ไปใส่ชุดแล้วก็ไปนครวัดแบบนั้นนะฮะ ได้ยินว่าใส่แล้วโดนจับด้วยเหรอ ก็มันชุดไทยนี่นะ รัฐบาลก็น่าจะรู้ เวลามีแบบนี้แล้วผมอยากขยี้เหลือเกิน เดี๋ยวเจอคอนเทนต์จุกๆแน่นอน จากหลักล้านมีขึ้นไปหลักสิบล้านแน่ๆในอนาคตสำหรับคอนเทนต์ที่ทุกคนทำตามยอดวิวก็จะไป
Krater. Ooh.
ยี่สิบ ล้านแล้วนะครับ มันไม่ธรรมดานะนี่ไม่ใช่เพลงรัก ไม่ใช่เพลงอิงกระแสใดๆ แต่นี่คือเพลงท่องเที่ยวที่กระแตตั้งใจทำด้วยมือของตัวเองแล้วมันเป็น mass เป็นไวรัลอ่ะปรบมือให้เธอกันหน่อย ใช่จะสร้างขึ้นได้ง่ายๆ สงกรานต์นี้นะฮะ เอากันให้เป็นไวรัลนี่ใกล้เข้ามาแล้ว ชุดไทยกันฉ่ำๆไปเลยพวกเราทุกคนยิ่งทุกวันนี้ไม่ต้องยุ่งยากนี่เห็นไหมเขาประยุกต์มาแล้วสบายก็ใส่กับกางเกงยีนได้
Wow.
แต่ก็ต้องระมัดระวังเวลาเต้นเวลาอะไรนะ ถ้าสงกรานต์มันจะมีดราม่าตามมาอีกกับชุดไทย ซึ่งกระแตบอกแล้วว่ามันคือความเสี่ยง แต่มันช่วยจริงๆในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ครั้งใหญ่
Okay.
ฝรั่งใส่ตามกันระนาวอย่างที่ทำคลิปไปเมื่อวานไปย้อนกลับดูได้ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้เยอะๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้เห็นในทุกคลิปที่แอดมินได้อัปเดตข่าวสารไปสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องราวคนไทยในต่างแดน หรือเรื่องราวที่น่าสนใจของบันเทิงเอเชียมาเล่าให้ฟังกัน วันนี้ไปแล้วครับ เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Sawadee krab. So this is the end of the video, my friends. Cambodia, they they are not ashamed of copying. They are not ashamed of claiming everything. Thank you, ARC T V YouTube channel, for sharing this video with us. Thank you, my friends, for your suggestions, and thank you for watching it together with me. Have a nice day, take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye bye.